ชาว Thailand Motorcycle News ครับ นานๆจะไลฟ์สดสักทีนะครับสำหรับช่อง YouTube ครับ ก็อยากจะมาคุยเรื่องว่าเอ่อช่องฟ้านะครับเพื่อนๆช่องฟ้า พอดีว่าช่องฟ้าโดนบล็อกนะครับ ช่อง Facebook อะเนาะคงไม่โดนบล็อกอะไรหรอกนะครับ ช่อง Facebook นะครับโดนบล็อกนะครับ พอดีไปตัดคลิป MotoGP มาพากย์เสียงนะครับ มาพากย์เสียงเกี่ยวกับเอ่อ Suzuki MotoGP นะครับ ก็เลยโดนบล็อกไปนะครับ แล้วผมมาจ่ายเงินให้กับช่อง Facebook ด้วยนะ ผมจ่ายเงินเพื่อซื้อเอ่อตัวติ๊กถูกสีฟ้านะเพื่อนๆผมจ่ายเงินทุกเดือนนะ ก็ผมก็รับรายได้จากช่องอยู่แหละ แต่ผมก็อยากคืนคืนทุนให้กับเขา ผมก็เลยยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อติ๊กถูกนะครับ ก็ผมมาลงคลิป MotoGP ไปนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับเอ่อโจโจนเมียนะครับ ที่เป็นแชมป์ MotoGP ของ Suzuki เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับย้อนหลังแชมป์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ลงไป ก็เขาก็ไม่แจ้งผมมาว่า ไม่แจ้งผมว่าเออคลิปเนี้ยมันมันเป็นลิขสิทธิ์นะ ลงไม่ได้นะ ผมก็จะได้ไม่ต้องลงนะครับ เพราะว่าในช่องในช่องฟ้าเขาจะมีแจ้งว่าอ่าถ้าเป็นลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะแจ้งเราเลยว่าห้ามลงนะ แต่ทางช่องช่อง Facebook อ่ะเขาไม่แจ้งผม เขาก็เลยบล็อกคลิปผมนะครับ บล็อกคลิปผม แล้วก็บล็อกช่องผมด้วย บล็อกช่องอ่าอ่า Facebook ส่วนตัวด้วยก็คือเราเราจะไม่สามารถโพสต์อะไรเลยนะครับอ่าสองวันสองวันกับอีกกับอีกกับอีกครึ่งวันนะครับ ก็เลยก็เลยไม่ได้ลงอ่าไม่ได้ลงข่าวไม่ได้ลงอะไรในช่อง Facebook เลยนะครับ เดี๋ยวประมาณตีสองสามสิบกว่าสามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวก็ลงได้ปกติแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาจากช่องฟ้าก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็คือโดนบล็อกอยู่นะครับ ก็เลยลงข่าวลงอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันประมาณตีสามตีสามเจอกันครับเพื่อนๆ แล้วก็ฝากติดตามช่องเอ่อช่อง TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเอ่อไม่ได้ติดตามในช่อง Facebook ผมก็ฝากติดตามในช่อง Facebook ด้วยนะครับ ก็มาพูดกันประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม กด Subscribe ช่องอ่า Facebook ไอช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบอการนำเสนอข่าวของผมนะครับ ก็จะคัดสรรมาในข่าวที่ผมชอบจริงๆ แล้วก็น่าสนใจจริง ๆ นะครับ ไม่ได้เอามาลงทุกข่าวนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้เอ่อติดตามติดตามช่อง Facebook แล้วก็ช่อง TikTok อยู่หรือเปล่าครับผม สวัสดีครับ พอดีผมอยากจะมาบอกว่าช่องช่อง Facebook นะครับคือโดนบล็อกนะครับสองชั่วโมง ไอ้สองวันนะครับโดนบล็อกสองวันแล้วก็จะเริ่มใช้งานได้ อ่าตอนตีสองครึ่งนะครับช่อง Facebook นะครับจะใช้งานได้ตอนตีสองครึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆช่อง TikTok นะครับช่อง Facebook นะครับถ้าชื่นชอบการนำเสนอข่าวของผมยังไงก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ก็มามาพูดคุยประมาณนี้นะครับว่าช่อง Facebook โดนบล็อกสองวันนะครับก็เลยลงข่าวไม่ได้ นะครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยประมาณ ประมาณตีตีสองครึ่งถึงตีสามก็จะลงข่าวได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยครับอาสเตอร์ครับผมพี่อาสเตอร์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ไปติดตามให้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไป ไปหาอะไรกินก่อนเพิ่งเลิกงานนะครับทำงานที่ฟิวเจอร์ เดี๋ยวเดือนหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลอุดรแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยู่อุดรเจอกันครับผม เพื่อนๆท่านไหนอยู่อุดรนะครับเจอกันนะครับเซ็นทรัลอุดรครับ นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนที่หน่อยแต่อยู่บริษัทเดิมนั่นแหละครับแต่เปลี่ยนที่ทำงานเฉยๆนะครับ นะครับเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็เปลี่ยนที่ทำงานเจออะไรใหม่ๆคนใหม่ๆครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยู่อุดร เจอกันได้ที่เซ็นทรัลอุดรครับ นะครับก็ยังลงข่าวเหมือนเดิมนะครับว่างๆก็จะหาเวลาลงข่าว หาเวลาพูดนะครับ นำเสนอข่าวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่องฟังนะครับ ไว้เจอกันในไลฟ์สดหน้านะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง TikTok ช่อง Facebook นะครับ Thailand Motorcycle News ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ปิดตรงไหนปิดไลฟ์ตรงไหน